ผู้หญิงขากะเผลก ฉันว่าจะเอาไปทิ้ง แล้ว เอ๊ะ จะทิ้งทำไมล่ะ หลายวันก่อนฉันเจอสร้อยเส้นนั้นบนสนามโรงเรียน ไม่รู้ใครทำหล่นไว้ ฉันเห็นว่าสวยดีก็เลยใส่กลับบ้าน ตอนที่กำลังยืนรอลิฟต์ที่แม ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินขากะเผลกเข้ามาใกล้ ตอก ตอก เธอมองฉันแล้วยิ้มให้ แต่ฉันไม่เคยเจอเธอในเอเม นี้มาก่อน